หลังจากที่สโมสรเมืองทองฝ่าฟันอุปสรรคในรอบต่างๆของฟุตบอล FA Cup จนท้ายที่สุดนะฮะ เราสามารถพาขุนพลกิเลนผยองพาแฟนคลับสโมสรเมืองทองเข้าไปชิงชนะเลิศฟุตบอล FA Cup ณ ธรรมศาสตร์-รังสิตในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะครับ โดยคู่ต่อสู้ของเราด่านสุดท้ายเนี่ยคือแชมป์ไทยลีกฤดูกาลล่าสุดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับวันนี้ขุนพลกิเลนผยองของเราฝึกซ้อมที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมนะฮะเป็นการเตรียมความพร้อมอีกประมาณ สิบ วันครับแหมก็อย่างที่โค้ชจีโน่เกริ่นไว้หลังเกมแถลงข่าวที่เอาชนะราชบุรีมาได้ สาม ประตูต่อสอง ที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะฮะว่าก่อนหน้านี้เมืองทองก็เตรียมทีม สอง สัปดาห์เพื่อเล่นฟุตบอลรองชนะเลิศกับทีมราชบุรี หลังจากนั้นก็พักอีก สอง สัปดาห์นะครับเพื่อเตรียมลงสนามในนัดชิงชนะเลิศกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโจทย์ยากของการทำทีมที่มี timing มีระยะห่างแบบนี้ก็คือต้องพยายามรักษาความฟิตของขุนพลกิเลนผยองไว้ต่อเนื่อง แล้วก็ต้องพยายามสร้างแรงจูงใจแรงต่อเนื่องในการเข้าไปชิงชนะเลิศให้ได้นะฮะ เพราะปัจจุบันนี้จะหาทีมที่อุ่นเครื่องด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีแล้วล่ะครับ ทีมไทยลีกก็ปิดซีซั่นกันไปหมดแล้ว ทุกคนก็ holiday ทุกคนก็พักผ่อนกันหมดแล้วล่ะครับ ก็จะเหลือเพียงแค่สโมสรที่ยังมีลุ้นในฟุตบอลถ้วยอยู่นั่นเองนะครับเมืองทองเองก็ต้องพยายามปรับแท็กติกของการฝึกซ้อมในแต่ละวันนะฮะเพื่อสร้างแรงจูงใจ แล้วก็รักษาความฟิตของเหล่าขุนพลกิเลนผยอง ก่อนที่เราจะเป็นผู้ท้าชิงที่สมน้ำสมเนื้อกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ธรรมศาสตร์-รังสิตนั่นเองครับ วันนี้ที่นนทบุรีนะฮะฝนตกลงมาอย่างชุ่มฉ่ำเลยล่ะครับโชคดีว่าก่อนการฝึกซ้อมประจำวันนั้นฝนหยุดตกนะฮะแต่ธันเดอร์โดมสเตเดียมเนี่ยพื้นสนามค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับตกหนักแค่ไหนก็ใช้เวลาเพียงแค่แวบเดียวก็ระบายน้ำออกสนามกลับมาเนียนกริบอีกเหมือนเดิมนะครับก็เลยทำให้การฝึกซ้อมวันนี้นักเตะกิเลนผยองค่อนข้างที่จะชุ่มฉ่ำล่ะครับไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะฮะ หลายต่อหลายคนในทีมชุดนี้นะครับ ยังไม่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการใดๆเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการเข้าชิงชนะเลิศวันเสาร์หน้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมสำคัญของพวกเขาทั้งหมดเลยล่ะครับ ถึงแม้ว่าซีซั่นที่แล้วเราจะได้เข้าชิงที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมด้วยเช่นกันกับฟุตบอลลีกครับนะครับ เราก็แพ้ บี จี ประทุมไปในเกมเมื่อปีที่แล้วนะฮะ แต่คราวนี้เรามีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น นักเตะกิเลนผยองเติบโตเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ทุกคนเป็นผู้ใหญ่เพิ่มมากขึ้น และตอนนี้ภายในทีมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ บรรยากาศภายในทีมทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็รักกันกลมเกลียวมากๆเลยนะฮะ อย่างวันนี้เองก็มีการฝึกซ้อมแบบ small size แบ่งทีมเป็น สาม ทีมนะครับ โอ้โห สนุกมากๆเลยนะฮะ ในการ fighting ในการเอาชนะกัน ซึ่งแอดไม่ได้เก็บภาพตรง quarter นั้นมานะฮะ พอเรายืนดูอยู่ห่างๆ เราก็รู้สึกดีใจครับ ที่เห็นขุนพลกิเลนผยองทุกคนรักใคร่กลมเกลียวกัน และทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันครับ คือจะพาทีมเมืองทองไปคว้าแชมป์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมนี้ให้ได้นั่นเองล่ะครับอ่ะนี่คือภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ ก็เหลือเวลานับวันนี้ด้วยอีก สิบ วันครับ เราไปเจอกันที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมครับ
อ่าแล้วเสียมันมันต้องเข้าไปเป็นเลยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้แบบไล่แล้วไล่ต่อ เฮ้ น้ำเงินน้ำเงิน defend
Blue, blue inside. Come on, come on, come on, come on.
พาร์ท move ด้วยนะครับ pass move ด้วยนะ เฮ้ pass move ด้วยนะน้ำเงิน defend เขียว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 เกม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 ไป support ไป support
Ken, too much holiday, Ken, too much holiday.
เฮ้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 เพื่อนไป support เพื่อนไป support อย่าเพิ่งหนี
เดี๋ยวเร็วลูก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 
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน support หน่อยเกม ขาวขาวขาว
เอาเอาเอาลูกลูก
blue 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 defend blue defend
เอาไม่เอา
เงิน
Blue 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 inside blue inside come on come on play play play.
เขียวเขียวเขียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรคุณภาพ
ใครอะไม่
ไม่